พิมพ์
พิมพ์วัดระฆังพี่แบบนี้ ถ้าเนื้อ
ไม่ใช่บางขุนพรหมเหรอ
ไม่ถ้าบางขุนพรหมเนื้อมันจะออกขาวๆหน่อย
เห็นไหม
เงี้ยอันนี้
เซียนเขา
วัดระฆัง
วัดระฆังเซียน
วัดระฆังพิมพ์ใหญ่
ไม่บางขุนพรหม
นี่กรอบนี่น่าจะแท้นะเนี่ย
กรอบแท้แน่จีวร
ถ้าบางขุนพรหมนี่
<laughs> นี่เสือ
บางขุนพรหมมีกุ
พระปาน
ไม่ถ้าบางขุนพรหมนี่รุ่น
มีคาบกุ
พระปานวัดบางเหี้ยหรือเปล่าเนี่ย
แรกๆนี่รุ่นแรกๆนี่
พระสมเด็จเนี่ยเขาดูง่ายไงว่าสมเด็จไม่มีคาบ
แต่เสือนี่สวยเนี่ยเสือสวยมากเลย
สมเด็จไม่มีคาบกุ
เนี่ยโอ้โหเขี้ยวเสือหรือเปล่าพี่แบบนี้
แต่ถ้าเป็นบางขุนพรหมเนี่ยมีคาบกุ เพราะเขาบรรจุในเจดีย์
สวย นี่เราบรรดาเซียน ของแท้
ถามก็ดูแต่ว่าจริงหรือไง
เสือ นี่อันเนี้ย
ผมไม่ค่อยรู้
อันนี้ของแท้นี่ นี่โอ้โหเซียนพระเราบรรดาเซียนทั้งนั้นเลยพระปานก็มีนี่ พระปาน
รู้จากหลวงพ่อปานเนี่ย
แค่วแค่ว
อันนี้ขี่ไก่นะครับผมขี่ไก่
แค่วหรือเขี้ยว เขี้ยว
นี่โอ้โหดู
ไม่ใช่แค่วนะ
บรรดาเซียนพระ
ไม่รู้จัก ต้องเขี้ยวนะโอเค
ห้อยพระกัน
วัดบางเฮียน
บางเฮีย
เซียน
บางเฮียเนี่ย
<laughs> ชื่อวัดเขาเป็นแบบนั้นจริงๆอันนี้ด้านหลัง
นี่พิมพ์อะไรพิมพ์นี่พิมพ์อะไรเนี่ย
พิมพ์ใหญ่พี่แบบเนี้ย พิมพ์ใหญ่
ใช่พิมพ์พระประธานไหม
ใช่ก็พิมพ์ประธานแหละเขาเรียกพิมพ์ประธานพิมพ์ประธาน
ต อบว่าถูกอ๋อพิมพ์เส้นได้
เอาไม่ใช่พิมพ์พระประธานเหรอพี่
ไม่ใช่เส้นได้เลยพี่
เส้นได้นี่ไง
ฮะ
แบบนี้พิมพ์ใหญ่ถ้าเส้นได้มันจะเล็กเหมือนกันหมดเลย
เนี่ยเส้น
อันนี้พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่
เนี่ยบางขุนพรหม
วัดระฆังนี่อย่างงี้ บางขุนพรหมมันจะออกขาวๆหน่อย
มีคาบกุเนี่ย
ใช่ครับ ยอดแล้ว
บางขุนพรหมต้องมีคาบกุสมเด็จไม่มีคาบกุจำง่ายๆ
ครับ
นั่นส่งมาเมื่อกี้
ดาเซียนโอเค
นั่นส่งมาเมื่อกี้
ขอต้อนรับทุกท่านคลิปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ